แสดงความยินดีนะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
กับ HOTTEST SONG of the Year จาก
อ่า
KAZZ Award
ขอบคุณ
ขอบคุณ
2024 นะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ติดฝน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อยากติดฝนให้ฟังสั้นๆไหม
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาจะได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป
26 ล้านวิวบวกบวกนะคะกับติดฝนนะคะ
ว้าว
นี่เป็นเพลงที่เนาะเป็นเจ้าของรางวัล HOTTEST SONG of the Year ประจำปีนี้เลยเนาะมีอะไรที่วันนั้นเรามีโอกาสได้พูดแหละแต่ว่ามันอาจจะสั้นมาก
ค่ะ
มีอะไรอยากจะพูดอีกสักนิดหน่อยให้แฟนๆได้ ฟังกันอีกนิดนึงไหมที่นี่เกี่ยวกับวันนั้นค่ะ
<laughs>
ค่ะก็จริงๆเราก็ขอบคุณแฟนคลับทุกวันเลยค่ะ ที่แบบว่าจริงๆไม่ใช่แค่แบบว่าขอบคุณสำหรับรางวัลติดฝนนี้ด้วยแบบว่าขอบคุณ
อืม
PiXXiE ทุกคนจริงๆที่แบบว่าไม่ว่าจะกี่เพลงกี่เพลงหรือว่าคอนเทนต์อะไรเนี่ยแบบว่า support พวกเรามาเสมอเลย
ขอบคุณ PiXXiE ทุกๆคนเลยค่ะ ที่คอย support พวกเรา PiXXiE มาทุกเพลงแล้วก็ทุกผลงานจริง ๆนะคะ วันนี้พวกเราดีใจมากๆเลยค่ะ อยากบอกกับ PiXXiE ทุกๆคนนะคะว่า PiXXiE ทุกๆคนเป็นแรงบันดาลใจอันดับหนึ่งของพวกเราเลยค่ะ ที่ทำให้พวกเราอยากจะเป็น <laughs> พวกเราอยากจะเป็นศิลปินที่ดีให้กับทุกๆคนแบบนี้ต่อไปค่ะ แล้วก็3คนพวกเรานะคะ สัญญาว่าจะตั้งใจพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนที่คอยฟังเพลงของพวกเรา PiXXiE แล้วก็คอยปั่นสตรีมมิ่งให้พวกเราตลอดนะคะ มันมีความหมายกับพวกเรามากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราก็พูดไปกันหมดแล้วแหละวันที่เราประกาศได้รับรางวัลนะคะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนึ่งอย่างที่เรายังไม่เคยหนูไม่ได้พูดในวันนั้นก็คือขอบคุณ
ค่ะ
PiXXiE อีก2คน แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยที่แบบว่า
อืม
ตั้งใจทำกันมากๆเลย แล้วก็ในที่สุดก็มีคนแบบว่า ได้แบบว่าเหมือนเพลงนี้มันได้ทำให้เราแบบว่าเป็นเหมือนการแบบว่ารางวัลปลอบใจเอ้ยไม่ใช่รางวัลปลอบ
อืม
<laughs> รางวัลที่ทำให้พวกเราแบบว่ามีกำลังใจในการแบบว่าทำงานต่อไป
โอ้โอ้
แล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นรางวัลที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเค แบบว่าความตั้งใจของเราเนี่ยมันมีคนเห็นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เนาะ
ใช่ก็อยากขอบคุณเพื่อนๆทั้งสองคนด้วย
อืมน่ารักมากๆ